สวัสดีชาวธาตุดินนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เราจะมาดูในหัวข้อสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ เขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณ เอ่อ ยังคบยังคุยอยู่นะคะ หรือว่ามีประเด็นมีปัญหานะนะคะ นิ่งไปแล้วเงียบไปแล้ว หรือว่าเลิกไปแล้วก็ได้นะคะ อยู่ในสถานะอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอ่ะจะไปดูกันนะว่า สิ่งที่เขาอยากบอกคุณชาวธาตุดินนะคะ พลังงานในคลิปนี้มีอะไรบ้างเนาะ อ่ะ มาดูกัน คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ จะดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีวันหมดอายุนะ ดูได้เรื่อยๆนะคะ อ่ะ แต่ว่าอย่าไปอิน อย่าไปซีเรียสนะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครเนาะ ชาวธาตุดินก็คือชาวราศีพฤษภ ราศีกันย์ แล้วก็ราศีมังกร โอเคมาเรามาเริ่มกันจาก พลังงานเรื่องราวความรักของคุณกับเขาคนนั้นก่อนนะคะ พลังงานเรื่องราวความรักณปัจจุบันนี้ระหว่างคุณกับเขาคนนั้นเป็นอย่างไร อ่ะ สถานการณ์ณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรไปดูกัน อืม บางท่านเหมือนโกรธกันนะ เหมือนโกรธกันนะ ใช้อารมณ์นะคะ เหมือน เหมือนมีการแบบว่าใช้อารมณ์กัน แล้วก็ตัดจบความสัมพันธ์กันไป หรือว่าอาจจะพูดอะไรที่ค่อนข้างตรงแล้วก็แรงใส่กันนะคะ เออ เนี่ย เหมือนว่า อ่ะ คุณก็แบบ ใจร้อน เขาก็ใจร้อนนะคะ ความสัมพันธ์ก็เลยเหมือนว่ามัน มันตัดจบแล้วอะนะคะ จากพลังงานที่ขึ้นมานะ มีคนที่หันหลังแล้วก็เดินจากคุณไปแล้วด้วยอะ อืม แต่ถามว่าตอนนี้ตัวคุณเองอะ เป็นอย่างไรบ้าง ดูแลเครียดนะคะ เหมือนคุณเองก็ไม่ได้มีความสุขนะ นะคะ ตอนที่ทะเลาะกันแล้วก็ตัดจบกันไปอะ เหมือนตอนนั้นนะอาจจะใช้อารมณ์แล้วก็แรงด้วยกันทั้งคู่นะคะ แต่พอ สถานการณ์มันผ่านไปแล้วอะเนอะ มันก็กลายเป็นว่าความโกรธมันก็หายไป กลายเป็นความรู้สึกคิดถึง รู้สึกเสียดาย รู้สึกว่าไม่น่าทำอะไรแบบนั้นเลยมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบเออ ถ้ารู้ว่าเป็นแบบเนี้ยจะไม่ทำ จะไม่ทำหรือว่าจะไม่พูดอะไรแบบนั้นเลย ทำให้คนคนนั้นน่ะ เขาอะ หันหลังนะ แล้วก็ถอดใจไปจากคุณน่ะนะคะ อืม เหมือนว่ามันอาจจะเป็นคำพูดที่แบบตรงมากๆ หรือว่าพูดอะไรที่แบบว่าใช้อารมณ์หงุดหงิดพาลโมโหเหวี่ยงวีน หรือว่าทะเลาะหาเรื่องอะนะคะ แล้วทำให้คนคนนั้นน่ะ เขารู้สึกว่าเขาน้อยใจคุณและเขาไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วอะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาเป็นแค่ตัวประกอบอะไรก็ไม่รู้อะนะคะ ในชีวิตของคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่สำคัญ ไม่ได้มีความหมายอะไรกับคุณเลย เหมือนว่าคุณ แบบ อืม เหมือนคุณอาจจะแบบใช้อารมณ์กับเขา บ่อยครั้งอะนะคะ หรือว่ามันก็เป็นเรื่องที่คนคนนี้ เอ่อ เขาแบบเก็บสะสมมาก็ได้นะ แล้วพอถึงวันหนึ่งอะเขารู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยไป แต่ว่าบางกรณีก็คือมันก็มีในเรื่องของความเจ้าชู้ความหลายใจ นะ การเป็นตัวเลือกทางเลือกอะไรของกันนะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เขาอาจจะมองว่าเขาเป็นตัวเลือกทางเลือกคุณ หรือว่าคุณอาจจะมองว่าเขาเจ้าชู้ แล้วก็คุณเหมือนแบบเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือกเขาก็ได้นะคะ พลังงานมันสลับฝั่งกันได้นะ อืม เนี่ย มันเหมือนว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคนที่แบบว่าเจ้าชู้ มีคนที่เหมือนว่า เอ่อ friendly นะ เพื่อนเยอะ สังคมเยอะ คนคบคนคุยเยอะ แล้วก็เหมือนว่าความสัมพันธ์น่ะ มันยังไม่ได้ commit อะไรกัน ยังไม่ได้ตกลง ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน ยังไม่มีสถานะ แต่สำหรับบางท่านน่ะ อาจจะ อาจจะเหมือนแบบว่าเออเป็นแฟนกันแล้วแหละนะคะ บางท่านก็อาจจะ อยู่ด้วยกันแล้วแหละนะคะ แต่ว่า มันก็มีเรื่องของการที่แบบว่าไม่ไม่หยุดไม่พออะนะคะ ยังคงแบบ มองหาคนนั้นคนนี้อะนะคะ อืม เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์นะ แล้วตอนนี้ตัวคุณก็คือเครียดแบบเห็นได้ชัดเลยอะ อืม เหมือนว่าภายนอกน่ะ คนอื่นๆที่เขาเจอคุณ นะคะ เขาก็มองว่าคุณก็แบบ แฮปปี้ดีอะ เหมือนเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าโอ้ทำไมโชคดีจังเลย เกิดมาก็ มีครบทุกอย่างแล้วอะนะคะ คือคนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตครบหมดแล้ว นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่แบบมีความสุขคนหนึ่งเลยอะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอะเนาะ สิ่งที่คนอื่นเขามองคุณน่ะเนี่ย เขามองว่าคุณแบบ นะ สุขสบายนะคะ เออ ชีวิตดีแล้วอะ แต่จริงๆแล้วไม่เลยเนี่ย เนี่ย ใครจะรู้เนาะว่าอันเนี้ยคือ คือสิ่งที่มันซ่อนอยู่อะเนาะ ภายใต้ ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของคุณน่ะนะคะ ความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ ความเหงา ความคิดถึง ความรู้สึกเสียดาย นะ กับ คนคนหนึ่งอะนะคะ ที่ทำให้คุณเป็นได้ขนาดนี้นะ เออ นะคะ ตัวคุณน่ะ ช่วงเนี้ยอาจจะแบบนอนไม่ค่อยหลับด้วยนะคะ คิดมากนะ กลุ้มใจ นะคะ กินอะไรก็ไม่อร่อยนะ กินไม่ค่อยลง นอนก็ไม่ค่อยหลับ นะ เหมือนว่า คิดถึงเขา บางท่านจะเรียกว่าเพ้อหาก็ได้นะ เพราะว่าเหมือนว่ามันแบบจบไปแล้ว ห่างไกลกันไปแล้ว ไกลเกินเอื้อม นะ คงไม่กลับมาแล้ว เขาคงโกรธเราแล้ว หรือว่า เอ่อ ถ้าเขาแบบเจ้าชู้เยอะๆอย่างเงี้ยเนาะ บางท่านก็รู้สึกว่าแบบ อืม ก็เครียดแหละ คิดถึงเขาแหละ แต่บางท่านก็ไม่ได้อยากที่จะแบบ กลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกใครนะ อืม บางท่านน่ะ ตัวคุณน่ะ อาจจะเจอ แล้วก็จับได้หลายครั้งด้วยนะคะ ว่าใครคนนั้นของคุณน่ะ เขาก็ ไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณคนเดียวอะนะ บางท่านก็บอกกับตัวเองแล้วนะเนาะว่าแบบเออไม่เอาแล้ว คนเจ้าชู้แบบเนี้ย คนหลายใจแบบเนี้ยไม่เอาแล้ว นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวคุณซะเองนะ ที่ ยังไม่ได้อยากที่จะหยุดอยู่ที่ใครอะ ถ้าเป็นตัวคุณซะเองอะ เหมือนตอนเนี้ยตัวคุณน่ะก็รู้สึกว่าคุณน่ะอยากจะตัดสินใจเนาะ นะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าเหมือนอยากจะตัดอะไรที่มัน ที่มันไม่มีประโยชน์อะเนาะ ตัดอะไรที่มันแบบว่าเคยรุงรังในชีวิตของคุณน่ะนะคะ ออกไปให้หมดอะนะ แล้วก็ เริ่มต้นใหม่อะเนาะ บางท่านก็อาจจะ เหมือนแบบมองในเรื่องของการอยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ กับใครคนนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม บางท่านอาจจะคิดอยู่ก็ได้นะว่า เออ เราก็อยากกลับไป แต่ว่าจะกลับไปยังไง จะทำยังไง จะเริ่มต้นจากตรงไหน นะคะ อ่ะ เรื่องราวก็ประมาณนี้แหละนะ อ่ะ ถ้าไม่ใช่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาแหละนะ แต่ที่เห็นก็คือมันมี มันมีพลังงานที่แบบว่าคิดถึงรอคอยนะ อยากหาวิธีหาหนทางนะคะ ที่จะ เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้เราไปดู สิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ อ่ะ นึกถึงหน้าคนคนนั้นไว้ในใจนะคะ ชาวธาตุดิน สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ เขาคนนั้น คิดยังไง รู้สึกยังไง เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง เขาอยากบอกอะไร อืม เหมือนว่าคนคนนี้เขา คนคนนี้ เหมือนเขาน่ะ รอดูสถานการณ์นะ แล้วก็สังเกตการณ์อยู่ เงียบๆอะนะคะ เหมือนว่าถ้ามันมีการที่แบบ ทำอะไรผิดต่อกันนะ เหมือนเขาก็รอคำขอโทษจากคุณนั่นแหละนะคะ นะ ถ้าหากว่าคุณทำอะไรไม่ดีกับกับเขาอะนะ เขาก็รอคำขอโทษจากคุณอยู่ นะ เหมือนเขาก็รอดูอะนะว่า เออ คุณเนี่ยจะทักไปหาเขาไหม จะติดต่อไปหาเขาไหม จะพูดคำว่าขอโทษกับเขาไหม นะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขา เหมือนเขารู้สึกว่าแบบ เออ การที่เขาแบบนิ่งไปเงียบไปอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเหตุผลน่ะ เขาบอกว่าเขามีเหตุผลนะคะ ที่เขา ตัดจบแล้วก็นิ่งเงียบหายไปจากคุณนะ อืม เหมือนเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาพยายามกับคุณมามากนะคะ คอยช่วยเหลือคอยดูแลเป็นห่วงเป็นใย support คุณแทบจะทุกอย่างเลยอะนะ แต่ว่าเหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมกัน นะคะ แล้วก็บางท่านนะก็ เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นกันจากความเป็นเพื่อนกันมาก่อน นะ เออ เหมือนแบบเริ่มจากการเป็นเพื่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือคนคนนี้เขาก็ไม่อยากจะตัดคุณออกจากชีวิตอะนะคะ เขาก็เลยอาจจะตัดจบคุณแล้วก็หรืออาจจะ เหมือนแบบลดสถานะความสัมพันธ์กันนะนะคะ กลับมาเป็นแค่เพื่อนหรือเป็นแค่คนรู้จักกันแค่นั้นน่ะ แต่เหมือนว่าจริงๆแล้วลึกๆอะตัวเขาเองน่ะอยากบอกว่าเขาน่ะจะรอดูนะ จะรอดูจะรอฟังคำขอโทษจากคุณ เหมือนเขาบอกว่าเขาจะดูสิว่ามันจะมีวันนั้นไหมอะที่คุณจะแบบคิดได้ที่คุณจะแบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้น แล้วก็ แล้วก็เห็นว่าเขาอะเป็นคนที่สำคัญกับคุณจริงๆอะเหมือนเขาอยากจะรอดูวันนั้นน่ะเนาะ นะคะ แต่ถ้าหากว่ารอแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นก็หมายความว่าเขาไม่ได้สำคัญอะไรในชีวิตของคุณเลยอะนะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาอยากบอกนะ อืม นะคะ แล้วเขาก็อยากบอกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ตอนที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันนะ แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะ คือช่วงโมเมนต์ที่ดีๆอะ มันก็มี เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกดีนะ แล้วก็รู้สึกชอบนะคะ เวลาที่แบบอยู่ด้วยกัน แล้วมันก็เข้าอกเข้าใจกัน เป็นความสุขให้กันได้อะนะคะ แต่เหมือนว่าที่ผ่านมามันก็ มีบางสิ่งบางอย่างอะเนาะ ที่มันเข้ามาเป็นตัวแปร เป็นปัญหา นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่เหมือนเดิมนะ แล้วมันก็มีในเรื่องของ เอ่อ การให้และได้รับที่ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะ แล้วก็บางท่านน่ะ มันมีเรื่องของการโกหกนะ การไม่ซื่อสัตย์ การแอบทำอะไรลับหลังกันเกิดขึ้นนะคะ อืม มันก็คงจะเหมือนกับว่า เอ่อ ประเด็นหลักๆน่ะนะ ถ้า เอ่อ ถ้าสมมติแบบคนเรามันจะเลิกกัน มันจะเลิกคบกัน มันจะแบบตัด ตัดใครสักคนออกไปจากชีวิตอะ มันต้องมีเหตุผลนะคะ อืม เนี่ยแหละ เขาก็ เหมือนเขาเองอาจจะแบบว่า สังเกตการคุณอยู่เงียบๆนะคะ อืม แล้วเขาก็อยากบอกด้วยอะนะคะ ว่าเขารู้นะว่าทุกวันเนี้ยตัวคุณน่ะ ตามสืบตามส่องเขาอยู่ใช่ไหม อืม เขาบอกว่าเขารู้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเขาก็คอยสังเกตอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะ เออ หรือว่า ก็คือแบบคุณส่องเขา เขาก็ส่องคุณเหมือนกันแหละนะคะ ก็เลยรู้แหละนะว่าคุณน่ะแอบตามส่องเขาอยู่ใช่ไหมล่ะนะ อืม แล้วก็ถามว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาเนาะ คนคนนี้เขาตัดจบและลดสถานะคุณไปเป็นเพื่อนน่ะ ถามว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณไหม เขาก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนหรอกนะคะ แต่เขารู้สึกว่านั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เขาจะ ให้กับคุณได้อะเนอะ คือให้เกียรติแล้วก็ เหมือนแบบ เป็นแบบมิตรภาพดีๆอะนะคะ นั่นก็คงจะเป็นแบบสิ่งสุดท้ายอะนะที่เขาคิดว่าเขาก็คงให้ได้เท่านี้อะนะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ หรือมันไม่สามารถที่จะเดินร่วมทางกันไปได้แล้วอะนะคะ ก็เป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกันไปก็แล้วกันแค่นั้น แต่สำหรับบางท่านที่เป็นครอบครัวกันแล้ว แล้วก็มีลูกด้วยกัน คนคนนี้เขาก็มองว่า เอ่อ ความเป็นครอบครัวน่ะ มันอาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เป็นครอบครัวกันไม่ได้แล้ว แต่ว่าความเป็นเพื่อนน่ะ เขาเองก็อาจจะยังมีให้คุณได้อยู่นะ แล้วก็ถ้ามีลูกด้วยกัน หรือว่าทำงานทำธุรกิจอะไรด้วยกัน เขาก็มองว่า เขาก็จะพยายาม พยายามที่จะแบบ เออ นะ เกี่ยวข้องกับคุณแค่เรื่องงาน เกี่ยวข้องกับคุณแค่เรื่องของลูกอะ แค่นั้น แต่ว่าเรื่องอื่นๆน่ะ เหมือนว่าเขาก็จะไม่ไปก้าวก่าย ไม่ไปยุ่มย่ามอะไรกับเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ เพราะเขาก็ถือว่า แบบการเป็นครอบครัวกันน่ะ มัน มันได้สิ้นสุดไปแล้วอะนะคะ ก็เหลือแค่ทำหน้าที่ของตัวคุณตัวเขา ทำหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ให้ดี ก็แค่นั้นแหละนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เหมือนกับว่า อืม จะส่งเสียเลี้ยงดูลูก หรือจะอะไร หรือว่าจะช่วยกันดูแลลูก เอ่อ ช่วยกันทำงานทำธุรกิจอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ยังได้อยู่เนาะ แต่เหมือนเขาก็จะพยายามแบบวางตัวน่ะ คือไม่ได้มาแสดงออกกับคุณว่าแบบ เออ รักคุณนะ คิดถึงคุณนะ หรือยังหึงหวงอะไรคุณอยู่นะ คือเขาก็จะพยายามแบบ อยู่นิ่งๆเงียบๆอะนะคะ ในที่ของเขาเนาะ แล้วก็ติดต่อแค่เฉพาะเรื่องงานแค่นั้นก็พอ นะคะ บางท่านนะเหมือนว่าทำงานอยู่ในที่เดียวกันด้วยอะนะ มันก็อาจจะรู้สึกอึดอัดใจนะคะ เพราะว่าถ้าทำงานในที่เดียวกันนะ มันยังต้องเจอกันอยู่เนาะ หรือว่าบางท่านก็คือมีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน มีสังคมกลุ่มเดียวกัน นะ ถ้าหากว่ามีเพื่อนกลุ่มเดียวกันอย่างเงี้ยเนาะ สมมุติแบบเพื่อนๆจะนัดเจอกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าสมมุติแบบว่าเออเพื่อนในกลุ่มแบบก็ไปชวนเขาอย่างเงี้ยนะว่าเออมาด้วยกันไหมมาจอยมีตติ้งด้วยกันไหม เหมือนคนคนนี้เขาก็จะถามก่อนเลยนะว่า เออได้ชวนคุณไปด้วยหรือเปล่าเนาะคุณน่ะไปด้วยไหม แล้วก็ถ้าหากว่าเขารู้อะนะคะว่าคุณน่ะจะไปงานนี้ด้วยตัวเขาก็จะไม่ไป นะเหมือนก็จะแบบปฏิเสธอะว่าแบบเออไม่ไปไม่สะดวกไม่อยากไป เหมือนว่าเขาก็ เหมือนแบบไม่ได้อยากจะ เจอคุณ แบบว่าเจอแบบซึ่งซึ่งหน้าขนาดนั้นน่ะนะคะ อาจจะแบบเออยังทำใจไม่ได้ก็ยังคิดถึงคุณอยู่ก็ยังมีเยื่อใยให้คุณอยู่ นั่นแหละก็เลยแบบเออไม่อยากไปดีกว่าไม่เอาดีกว่าเหมือนเขารู้สึกว่าถ้าเขาไปแล้วเขาต้องเจอคุณ ก็ทำตัวไม่ถูกนะคะไม่รู้จะทำหน้ายังไงไม่รู้จะเออคุยอะไรอะนะคะเออรู้สึกแบบไม่ไปดีกว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะอืม อ่ะประมาณนี้แล้วก็ถ้าหากว่าเขาน่ะเคยช่วยเหลือ support อะไรคุณไว้ก็ตามนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณเอ่อสิ่งที่เขาอะทำให้คุณไปแล้วอะ เขาก็ไม่ทวงคืนนะ เออคือเหมือนว่ามันก็เป็นสิ่งที่ตัวเขาอยากจะทำให้คุณ นะคะอยากจะทำให้คุณจริงๆอะเนาะ เขาก็ไม่ได้มองว่าแบบเป็นบุญคุณหรืออะไรนะเขามองว่าเขาทำให้ก็เพราะว่าเขาอะอยากจะทำให้คุณนะคะไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรกลับมานะคะอืมประมาณนี้แหละเนาะอ่ะ ตอนนี้คนคนนี้นะคะเขาอาจจะดูค่อนข้างแบบว่าเก็บตัวอยู่เงียบๆของเขานะเหมือนแบบไม่ค่อยเอ่อยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครอยู่กับตัวเอง นะคะแล้วก็ทำงานทำการอะไรของเขาไปแหละเนาะอืม อ่ะประมาณนี้ รอดูเขารอดู รอว่าคุณจะทักไปไหมจะติดต่อไปไหมนะคุณจะขอโทษเขาหรือเปล่านะคะ อ่าประมาณนั้น โอเคทีนี้เรามาดูสุดท้ายนะ คำแนะนำจากไพ่ ไพ่มีอะไรอยากบอกอยากแนะนำ นะคะให้กับ ชาวธาตุดิน คำแนะนำจากไพ่ อ่ะ อืมมิตรภาพความเป็นเพื่อน อืมความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน จริงๆอ่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันก็ยังคงมีมิตรภาพดีๆให้กันได้อยู่นะ เออ อืม มันยังเป็นมิตรภาพดีๆให้กันได้อยู่ แล้วก็เหมือนไพ่เขาบอกว่า keyword ของคุณน่ะ นะคะถ้าหากว่าตัวคุณน่ะไม่ได้อยากที่จะเป็นแค่เพื่อนหรือเป็นแค่คนรู้จัก กับคนคนนั้นน่ะ เหมือนไพ่เขาบอกว่าบางทีตัวคุณเองอ่ะอาจจะต้องแบบว่าลุกขึ้นมา take action ในความสัมพันธ์นี้อ่ะเนี่ย เนี่ยเหมือนไพ่เขาบอกถ้าไม่อยากเป็นเพื่อนน่ะถ้าไม่อยากเป็นเพื่อนถ้าคุณอยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนเนาะ relationship นี้อ่ะนะคะ คุณต้องลุกขึ้นมา take action อาจจะต้องแบบว่าเออเป็นฝ่ายแบบติดต่อไปทักไปไปคุยไปเคลียร์นะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเคยพังเคยถล่มกันไปแล้วก็ตามนะ นะคะบางท่านน่ะเหมือนว่าเคยคบกันแล้วก็ เหมือนเคยพูดคุยเรื่องอนาคตความสัมพันธ์อะไรกันไว้ด้วยนะ เหมือนแบบเคยคบเคยคุย เคยพูดเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานสร้างครอบครัวอะไรด้วยกัน แต่ว่ามันพังกันไปซะก่อนอะนะคะ นะ ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าบางท่านอาจจะแค่แบบว่า เป็นคนคุยกันเฉยๆอะเนาะ เป็นมากกว่าเพื่อน แต่ก็ยังไม่ใช่แฟนสถานะยังไม่มียังไม่ได้เอ่อยังไม่ได้ให้คอมมิตเมนต์อะไรกันนะคะ ไพ่เขาก็เลยแนะนำว่าก็เนี้ยแหละ ก็ต้องกลับไปทำให้มันจริงจังแหละนะคะ ถ้าเป็นเพื่อน ถ้าคุณคิดกับคนคนนั้นแค่เพื่อนจริงๆ ก็คือ ก็ก็เป็นเพื่อนไปนะ ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันดูแบบว่ามากกว่าความเป็นเพื่อนน่ะเนาะนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเขานะ อยากแต่งงานกับเขา เคยมีภาพ เคยมีความฝันว่าแบบฉันอยากแต่งงานกับคนคนนี้ ฉันคิดไว้แล้วว่าแบบเออฉันจะแต่งกับคนคนนี้นะ ไม่ได้อยากให้เขาเป็นแค่เพื่อนนะ คุณก็ต้องไปจัดการนะนะคะ เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในกำมือคุณนั่นแหละ มันอยู่ที่ตัวคุณเนี่ยแหละนะคะ ว่าคุณจะทำหรือจะไม่ทำอ่ะ เหมือนไพ่เขาบอกว่าเรื่องของอีโก้อ่ะก็ต้องลดลงมาด้วยนะคะ <laughs> ต้องลดอีโก้ลดดาบของคุณลงเนาะนะคะ แล้วก็เริ่มต้นทำในสิ่งที่มันถูกต้อง หรือว่าเริ่มต้นทำในสิ่งที่ตัวคุณน่ะเอ่อต้องการนะคะ บางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของอ่าการที่เป็นฝ่ายกลับไปหาใครคนนั้น แล้วก็ take action นะคะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องใหม่นะคะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่เลยนะคะ ก็ได้นะ แต่สำหรับบางท่านถ้าสลับกันนะก็คงจะหมายความว่า ก็คงจะมีใครบางคนนะนะคะ ที่เขาก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับคุณนะเนาะ เขาอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอะถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณก็ยังรักเขาอยู่ ยังต้องการเขาอยู่ ยังอยากจะแต่งงานกับคนคนนี้อยู่ ไพ่บอกว่าถ้าคนคนนั้นเขากลับมาจริงๆอะนะ กลับมา take action กับคุณน่ะ คุณเองก็ต้องฟังเนาะ ต้องฟังอย่าดื้อนะคะ แล้วก็ต้องลดอีโก้ของคุณลงมาเหมือนกันเนาะ อย่า อย่าเป็นแบบว่า เออ เออ แบบเธอไม่ยอมฉัน ฉันไม่ยอมเธอ แล้วก็เอาชนะกันแบบนั้น มันก็ไม่น่าจะกลับมาได้นะคะอ่ะ ถ้าคุณยังต้องการนะ ก็ลองดูข้อเสนอของเขาก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามันจะสามารถแบบกลับมาแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้อะ เหมือนว่ามันต้องวางรากฐานความสัมพันธ์ให้มันดีถูกต้องแล้วก็มั่นคงกันตั้งแต่แรกเลยนะคะ มันจะได้ไม่พังถล่มเหมือนอย่างที่ผ่านมาอีกนะ เหมือนว่า เอ่อ บางท่านน่ะที่ผ่านมาน่ะตั้งแต่แรกเลยอะการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้มัน รากฐานมันไม่ดีอะมันไม่มั่นคงตั้งแต่แรกอะใช่ไหม บางท่านแค่คุยคุยกัน นะ แต่ทำไปทำมามันก็แบบว่า อืมมากกว่าเพื่อนแล้วแหละนะคะ แต่ก็ยังไม่ยอมพัฒนาความสัมพันธ์ก็ยังไม่ยอมมีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนกันสักที บางท่านก็ นะ เป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่าแฟนไปแล้วด้วยซ้ำ นะคะแต่ก็ มีปัญหาเนาะจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะแต่มันก็มีเรื่องของการทะเลาะเรื่องของการใช้อารมณ์ นะระเบิดอารมณ์ใส่กันหรือว่ามันมีการจับได้โป๊ะแตกอะนะคะเรื่องของความแบบไม่ซื่อสัตย์เรื่องของการ เอ่อคบซ้อนหรือดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะนะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันจบไปอะเนาะฉะนั้น ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ เนาะ ทำพื้นฐานรากฐานของคุณให้มันแข็งแรงตั้งแต่แรกเลยนะคะรอบนี้อะนะถ้าจะกลับมานะคะอืม อ่ะเหมือนไพ่เขาก็บอกว่ามัน มันจะมีการเริ่มต้นเอ่อเริ่มต้นใหม่อะนะคะจากสิ่งที่มันเคยพังมาแล้วอะเหมือนมันอาจจะเป็นแบบเศษซากปรักหักพังอะไรไปแล้วก็ไม่รู้อะนะคะแต่ว่า เคลียร์ทิ้งเนาะ เราเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณอาจจะเคยคิดว่าเออมันเป็นไปไม่ได้แล้ว อ๋อ เหมือนแบบมันพังไปแล้วถล่มไปแล้วมันจะกลับมาได้ยังไง นะคะเหมือนไพ่เขาบอกว่า คุณต้องเปลี่ยนความคิดอ่ะอืมเพราะว่าถ้าคิดแล้วก็วนอยู่แค่นั้นว่าพังไปแล้วจบไปแล้วมันกลับมาไม่ได้แล้วมันก็จะวนอยู่แค่นั้นนะฉะนั้นบางทีเหมือนว่าคุณต้องคิดนอกกรอบ นะคะคิดในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอะเนาะ นะคะถ้าคุณต้องการเริ่มต้นใหม่จริงๆคุณก็ต้องพุ่งเป้าไปเลยว่า ฉันต้องการเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้จริงๆนะคะอย่าไปพุ่งเป้าว่ามันจบไปแล้วพังไปแล้วแล้วก็วนๆอยู่แค่นั้นนะมันจะวนลูปนะคะ อืม อ่ะการเริ่มต้นใหม่ ของความสัมพันธ์ที่มัน ดูจริงจังกันมากขึ้นนะอือฮึ โอเคมาดูซิไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไร Let go of control issue นะคะนี่ไง อย่าไปควบคุมสินะคะอย่าไปคิดว่ามันพังแล้วจบแล้วกลับมาไม่ได้แล้ว นะเหมือนไพ่เขาบอกทุกอย่างมันมีทางไปเสมอแหละ นะคะเพียงแต่ว่าเรานะต้องมองหาทางออกนะไม่ใช่ไปมองที่ปัญหานะคะต้องมองที่วิธีแก้ปัญหาเนาะถ้าเราไปโฟกัสผิดจุดอะมันจะหาทางออกไม่เจอแล้วมันจะเหมือนคนที่แบบเดินหลงทางนะคะฉะนั้นก็ เหมือนแบบว่าโอเคอะ คิด นะคิดหาวิธี นะคะวิธีแก้ปัญหาหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ให้ได้อย่าไป เหมือนกับว่าอย่าไปตีกรอบให้มันอย่าไปควบคุม control อะไร ความรู้สึกของตัวคุณมากเกินไปนะคะให้ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาตินั่นแหละเนาะอืมอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะ แล้วก็มีไพ่ฮันนีมูนกับ Unrequited Love ขึ้นมาเนี่ย เหมือนไพ่เขาบอกว่าที่ผ่านมาน่ะมันมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคุณกับเขาอะนะคะเพราะดูแล้วก็มีปัญหามีประเด็นอะไรกันแล้วก็ เหมือนสุดท้ายก็คือเอ่อถอยความสัมพันธ์กลับไปอะนะคะ อืมแต่ว่าจริงๆแล้วอะ จริงๆแล้วมันต้อง จัดการให้ถูกจุด แก้ปัญหาให้ถูกจุด นะคะความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันดูเหมือนว่า เอ่อรักกันนะผูกพันกันนะรู้สึกดีต่อกันนะแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างอะนะคะที่มัน เหมือนว่า อาจจะเป็นแบบนิสัยอะไรบางอย่างอะของคุณของเขาอะที่ทำให้มันผลักออกจากกันอะแล้วความสัมพันธ์มันก็ ไปไม่ได้นะคะอืมนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นแบบความรักที่มันไม่มีแรงดึงดูดต่อกันที่มากพอ ฉะนั้นถ้าหากว่าอยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนึงมันต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะคะเนาะ แล้วก็เนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกัน นะคะด้วยความเข้าอกเข้าใจกันนะแล้วก็เวลาที่อยู่ด้วยกันนะเหมือน เหมือนว่า อยากให้มันเป็นเวลา ที่มีคุณภาพนะเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะเพราะว่า เออเหมือนว่าที่ผ่านมานะเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ เหมือนว่ามันจะกลายเป็นว่าทะเลาะกันแล้วก็ หงุดหงิดขัดใจอะไรกันน่ะนะคะเนาะ นะถ้าเป็นแบบนั้นมันก็คือเวลา ที่แบบ มันเป็นเวลาความสัมพันธ์ที่มันไม่มีคุณภาพนะเนาะก็คงต้องเปลี่ยนกันใหม่นะคะอยู่ด้วยกัน ก็พยายามที่จะแบบว่าเออใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้ให้ดีที่สุดแหละเนาะเหมือนกับว่า ดูแลกันน่ะแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กันในทุกๆวันดีกว่าไหม นะคะอืม เนาะอ่ะรักกันก็ต้องดูแลกันเข้าใจกันเอาใจใส่กันเนี่ยแหละนะคะ อย่าไปทำอะไรที่มันแบบว่าไม่ดีทำให้เสียความรู้สึกกันไปเนาะเพราะถ้าเป็นแบบนั้นอีกอะนะคะถ้าเป็นแบบนั้นอีกนะ มันก็อาจจะ ต้อง แยกย้ายกันไปอีกอะนะคะอือฮึ อ่ะโอเคพลังงานประมาณนี้ สำหรับบางท่านก็ ถ้าหากว่ากลับมารอบนี้อะนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะนะ ก็อาจจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ อาจจะได้ไปเที่ยวนะไปเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวอยู่ด้วยกัน เนาะ อ่ะทีนี้มาดูวันที่เกี่ยวข้องนะคะกับตัวเลขนะมีวันอังคารวันศุกร์นะคะตัวเลขมีเลขสามเลขแปดเลขเจ็ดเลขหก มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุลของคุณของเขา ตัว M ตัว R ตัว U ตัว K ตัว T ตัว P ตัว S ตัว W ตัว X แล้วก็ตัว C โอเค อ่ะ พลังงานประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยนะคะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็พลังงานสลับฝั่งกันได้ ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ก็พอนะคะ ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ